เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมน้ำมันในประเทศไทยถึงมีราคาที่หลายคนบอกว่าแพง พอเห็นข่าวราคาน้ำมันประเทศเพื่อนบ้าน เอ๊ะทำไมบ้านเขาถึงราคาถูกกว่าบ้านเรา เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องราวจะเป็นยังไง Khaosod Recap จะเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เริ่มต้นที่โครงสร้างน้ำมันของประเทศไทยค่ะ จะแบ่งเป็น 3 ส่วนหลัก คือต้นทุนเนื้อน้ำมัน มีทั้งราคาน้ำมันดิบตลาดโลก ค่าการกลั่น ค่าขนส่งไปยังคลังน้ำมัน ต้นทุนเนื้อน้ำมันเหล่านี้นะคะ คิดเป็นประมาณ 70% ของราคาขายปลีก ต่อมาภาษีและเงินกองทุนประกอบไปด้วยภาษีสรรพสามิต ภาษีเทศบาล ภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือแวตกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน และเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเหล่านี้นะคะ คิดเป็นประมาณ 25% ของราคาขายปลีกค่ะ ค่าการตลาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งน้ำมันจากคลังไปปั๊มน้ำมัน ค่าจ้างพนักงาน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าซ่อมบำรุง รวมถึงส่วนลดแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ คิดแล้วนะคะ ได้ประมาณ 5% ของราคาขายปลีกค่ะ จากโครงสร้างตรงนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันของประเทศไทย จมไปกับต้นทุนเนื้อน้ำมันถึง 70% ค่ะ เพราะว่าประเทศไทยนะคะ จัดเป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำมัน โดยเรานะคะต้องนำเข้าน้ำมันดิบมากกว่า 90% ของปริมาณการใช้งานต่อวันค่ะ เนื่องจากว่าเราขุดใช้เองได้น้อยมาก โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ จะคงที่อยู่ที่ 1.5 ถึง 2 บาทต่อลิตร หากลบแล้วถึงจะเป็นกำไรที่แท้จริงค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่แฝงอยู่เมื่อเราต้องจ่ายค่าน้ำมันในแต่ละครั้ง สิ่งนี้เลยมาช่วยไขข้อสงสัยค่ะว่าอ้าวแล้วทำไมราคาน้ำมันประเทศเพื่อนบ้าน อย่างมาเลเซียแล้วก็บรูไนราคาถูกกว่าประเทศไทยล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าโครงสร้างราคาน้ำมันแต่ละประเทศไม่เหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นประเทศมาเลเซีย ซึ่งขุดน้ำมันดิบใช้ได้มากพอ ที่จะรองรับกับปริมาณการใช้ในประเทศไม่ต้องนำเข้ามาก จึงมีราคาถูกกว่าไทยอย่างชัดเจน หากเทียบกับประเทศที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันเหมือนกับไทย เช่นพม่าหรือว่าลาว ราคาก็จะแพงกว่ามาเลเซียแล้วก็บรูไนเช่นเดียวกัน แต่ที่ราคาต่างกับประเทศไทยเพราะมีนโยบายในการเก็บภาษีและกองทุนต่างจากประเทศไทยนั่นเองค่ะ แล้วประเทศไทยผลิตน้ำมันเองไม่ได้หรอ เราจะได้เติมน้ำมันถูกบ้าง ต้องอธิบายเอาไว้ค่ะว่าผลิตได้แต่ผลิตได้น้อยค่ะ โดยประเทศไทยนะคะ ผลิตน้ำมันดิบเพื่อมากลั่นเองได้ประมาณ 70,000 บาร์เรลต่อวัน ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนไม่ถึง 10% ของปริมาณที่ต้องใช้ในแต่ละวัน นอกจากนี้บางส่วนที่ขุดได้เองยังไม่สามารถใช้กับโรงกลั่นภายในประเทศได้ด้วย ประเทศไทยจึงจำเป็นต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันดิบกว่า 962,000 บาร์เรลต่อวัน เพื่อให้มีปริมาณน้ำมันเพียงพอต่อการใช้งาน และในจำนวนนี้แหละค่ะ ก็จะวกกลับไปที่โครงสร้างราคาน้ำมัน 3 ส่วนหลัก Khaosod Recap วันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 20 ล้าน followers และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ